เพราะ เอ ไอ เอ เข้าใจถึงภาวะเศรษฐกิจที่ผันผวนในปัจจุบัน ซึ่งอาจทำให้คุณมีความกังวลใจเรื่องความมั่นคงในการใช้ชีวิตทั้งของตัวเองและครอบครัว และต้องใช้จ่ายเงินแต่ละบาทอย่างคุ้มค่า เราจึงได้พัฒนา เอ ไอ เอ ยี่สิบ PayLink ประกันชีวิตควบการลงทุนที่ให้ความคุ้มครองสูงกว่าประกันชีวิตทั่วไป พร้อมโอกาสได้รับผลตอบแทนที่มากขึ้นจากการลงทุน ดูแลโดยผู้เชี่ยวชาญของบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน เอ ไอ เอ ประเทศไทย และพันธมิตรระดับโลก เอ ไอ เอ ยี่สิบ PayLink ประกันชีวิตควบการลงทุน ให้คุณจ่ายเบี้ยเพียง ยี่สิบ ปี แต่คุ้มครองยาวถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปี เบี้ยเริ่มต้นเบาๆ เพียงเดือนละ หนึ่งพัน บาท ช่วยให้การวางแผนทางการเงินเป็นเรื่องสะดวก ไม่ต้องปรับลดทุนประกันชีวิตในระยะยาว สามารถเข้าถึงการลงทุนระดับโลกได้ง่ายขึ้นกับ เอ ไอ เอ Asset Allocation Funds ที่ออกแบบมาพิเศษเพื่อลูกค้าประกันชีวิต ให้คุณเลือกลงทุนได้ถึง หก กองทุนทั้งในประเทศและต่างประเทศ และสะดวกไปกับบริการพอร์ตโฟลิโอที่แนะนำตามความเสี่ยง และผลตอบแทนสอดคล้องกับเป้าหมายที่คุณตั้งไว้ ให้คุณมั่นใจได้เรื่องการลงทุนถึงแม้ไม่มีเวลาหรือไม่ได้ศึกษาด้วยบริการ เอ ไอ เอ Invest Pro ผู้ช่วยด้านการลงทุนมืออาชีพที่จะมาช่วยปรับพอร์ตการลงทุนในระยะยาวให้เหมาะสมกับทุกสถานการณ์ คอยดูแลตลอดเส้นทางการลงทุน นอกจากนี้ เอ ไอ เอ ยี่สิบ PayLink ยังให้ความคุ้มครองแบบรอบด้าน ด้วยการแนบสัญญาเพิ่มเติมได้หลากหลาย ทั้งสุขภาพ โรคร้ายแรง และอุบัติเหตุ ใครๆก็ทำได้ อายุรับประกันตั้งแต่ สิบห้า วันถึง เจ็ดสิบ ปี เอ ไอ เอ ยี่สิบ PayLink ประกันชีวิตควบการลงทุน ให้ชีวิตและการลงทุนเป็นเรื่องง่ายๆ